สวัสดีครับท่านผู้ติดตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เสนอแท่นกลึงอีกหนึ่งแท่นนะครับ Ecoca นะครับ460 คูณ 1000นะครับใช้งานได้แล้วนะครับสีเก็บไม่หมดทั้งเครื่องนะครับแต่งหน้าแต่งตานิดหน่อยมอเตอร์นะครับมอเตอร์แปลงใช้ไฟ2เฟสนะครับถ้าให้ดีนะครับแท่นนี้เหมาะสำหรับไฟ3เฟสนะครับเพราะมอเตอร์ลูกใหญ่นะ7แรงครึ่งนะครับ2สายนะครับไฟบ้านเร็วสุดไม่ไหวนะครับ3ช่องสุดท้ายเนี่ยครับ3ช่องสุดท้ายเนี่ย ไฟไม่พอนะครับไฟไม่ค่อยพอแท้อันนี้ต่อเองนะครับต่อเองนะไฟไม่พอ ทั้งหมดมันมี4 3 12เหลือ9 2เกียร์นะครับ L นะครับ Y slow ครับ ครับนี่ช้าสุดนะครับ ช้าเหลือเกิน นะครับ20รอบ45นะครับ ก็เร็วขึ้นนะครับ อันนี้30นะครับช้ากว่าเมื่อกี้หน่อย แล้วก็ไป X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  75นะครับ แล้วก็170 120ก่อน นะแล้วก็170นะครับ แล้วก็ไปเฮดตัวนี้ก็จะไป Y นะครับ Y 235ผิดอีก นะครับอันนี้รอบเร็วขึ้นนะครับปรับมา High นะครับ170นะครับ ปกติก็ใช้กันอยู่ประมาณนี้นะครับ170ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรอบนะครับก็ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ก็ใช้งานแล้วล่ะนะถ้าให้แรงกว่านี้นะครับก็ไปใช้ไฟ3เฟสเหมาะสำหรับไฟ3เฟสนะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็ต้อง10แรงนะครับแรงขึ้นไปนะครับถึงจะไหวนะครับ ก็โอเคครับแท่นี้2 นิ้วครึ่ง320 มิลนะครับสี่จับ300นะครับหน้าแท่นกว้าง300นะครับจัดงานได้ก็ประมาณ1 เมตรนะครับ6 ฟุตก็ประมาณเมตรนึง เมตร จับงานได้นะครับประมาณเมตร เต็มที่นะครับ1 เมตร ดีอย่างนึงก็คือข้างหลังเขา เป็นที่กันเหล็ก เลื่อนได้นั่นเองนะเลื่อนมา ก็ดีอย่างครับดี ตัวนี้มีที่ กันเศษเหล็กเลื่อนได้ด้วย ระบบน้ำไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ไม่รู้เขาจะใช้ไฟอะไรนะครับผู้ใช้ต่อจากเรานะก็เสร็จไปแล้วนะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาติดต่อช่างไพฑูรย์ได้นะครับแผ่นนี้เหมาะสำหรับคนใหม่ด้วยนะครับเวลากลึงเกลียวสับได้เลยนะครับนิ้วมิลในตัวนะครับนิ้วมิลในตัวคนใช้ง่ายนะครับคนใช้ไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนเฟืองนะครับถ้าสนใจไงก็ติดต่อช่างไพฑูรย์ได้นะครับนะ